พี่โอ๊ตครับผมอยากเห็นพี่พี่โอ๊ตเต้นเบบี้ทีครับ
ผม จริงเหรอครับ ให้น้องแฟรงค์เปิดเพลงได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
น้องแฟรงค์ต้องเต้นด้วยนะครับ
และบัดนาวเลยครับ
น้องแฟรงค์เต้นก่อนนะครับ เออน้องแฟรงค์เต้นก่อนนะครับแต่แต่ว่าก่อนก่อนที่พี่จะเต้นอ่ะน้องแฟรงค์ต้องขออนุญาตข้างๆน้องแฟรงค์ก่อนนะครับ
เบบี้ พี่โบ๊ทครับ
อืม อืม
อยากเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่เห็น
เห็นหน่อยนิดนึง
อืม แฟรงก์ก็เต้นดิแฟรงก์อยากเต้นแฟรงก์ก็เต้น
ไม่ผมอยากเห็นพี่พี่โอ๊ตเต้น
นั่นแหละแฟรงก์ก็เต้นดิ โอ๊ตพี่คนอื่นเห็นเยอะแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ไงก็นี่ก็ไม่ได้
พี่โอ๊ตพี่จะเลือกใครระหว่างผมกับพี่โบ๊ท
เอางี้ งั้นเอางี้แฟรงค์เปิดแล้วให้พี่โบ๊ทเต้นแทน
อ่า มาครับ
ใจจะเป็นเสือของเป็น baby ที่ ไม่ต้องทำอะไร boy you fit in me ก็เราเข้ากันได้
ให้โบ๊ทเต้นให้โบ๊ทเต้นให้โบ๊ทเต้น
I'm a better than you're my baby
แอนหน่อย
โอ้ไม่หนุกเลยอะอะไรเนี่ยโอ้โห
แหม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
You are my baby
อุ้ยไอ้แฟรงค์ปิดเพลงไปพอดีเลยโถอดเต้นเลย
T ก็เราเข้ากันได้มันมากำลังดี Boy you are my baby
แหม
อ่า
เธอไม่ต้องพยายามเป็น
พี่โบ๊ทนิ่งไว้นิ่งไว้พี่โบ๊ท ยิ้มแห้งๆนะพี่โบ๊ทอ่ะ
อะไรอ่ะเกงในเหรอ อะไรวะ ไม่อยู่ก็ดีดออกมา
ป่า
ฟ้า
จะเอาเกงในมาดีได้ไงโอ๊ต
กูก็ไม่รู้ มองไม่เห็นเมื่อกี้
อืม
ไอ้บ้า
อ่าอ่าฝั่งฝั่งมาหลวงว่าอยากเห็นน้องแฟรงค์เปิดแล้วพี่แท็บเต้นแล้วเต้นพร้อมกัน
อืม
เองและฉันชอบทุกอย่างทุกเรื่องราวที่ฉัน
พี่ดำครับ
โยนมา
เคย ไม่เอา
เอาให้
You know ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up
เต้นเก่งนักนะใน TikTok อ่ะท็อปแท็บอ่ะ
เออเต้นเก่งนะ
ใช่พี่โทรเต้นเก่งนะ
ใช่
เออ
เป็นสายเต้นนะ
มาครับพร้อมแล้ว
ใจจะเป็นเสือของเป็น baby ที่
เออ
อืม
ทำอะไร
เฮ้ยอย่าเขินอย่าเขินแหมเราเต้น
ไม่มีเขินเต้นได้
ทำเป็นเขิน
เออไม่เอา
ทำเป็นเขินครูห้องหลี
You're my baby T Boy you are my
เราไม่มีพวกอ่ะเราอยู่คนเดียวเราเขิน
แฟรงค์เต้นบ้างดิ
ครูห้องหลีอย่าเขินครูห้องหลีอย่าเขิน
ถ้าพี่โบ๊ทเต้นผมก็เต้นนะครับ
ไม่เต้น
อ่า
งั้นผมก็ไม่เต้น
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็พี่ไม่เต้น
โบทแฟงโบทแฟงเต้นหน่อยโบทแฟง นิดนึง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 
แฟรงค์เต้นก่อน
พี่โบ๊ทเต้นด้วย
โบ๊ทโบ๊ทแฟรงค์ท็อปโอ๊ตพร้อมกัน
เอออ่ะได้อ่ะเอาดิเต้นก่อนดิเดี๋ยวเต้นด้วยเลยอ่ะ
กัน
เดี๋ยวผมเต้นด้วยครับ
ให้พี่ให้พี่โบ๊ทลุกก่อนผมดูหน้าพี่โบ๊ทแล้วพี่โบ๊ทน่าจะเหลี่ยม
เอ้ย
โอ้โห โอ๊ต
มา
ไอ้แฟรงค์มันว่ากู
เออแป๊บนึงแหละโบ๊ทไม่เป็นไรหรอก
Shit
มันเห็นกันสี่คน
เนี่ยเนี่ย
สองคนเราเห็นกันมากสองคนเห็นมากกว่านี้แล้ว
ใจจะเป็นเสือ
อ่ะยืนหมดยืนหมด
ที่ไม่ต้องทำ
ดีนะดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม
ก็รัก Baby ใจอย่าฟังกันนะ
เดี๋ยวผมมันเป็นชุดนอนนะเด็กพี่กางเกงนอนอ่ะ
เหมือนกัน
ฉันก็ไม่ได้เห็นกางเกงเลย
แต่กูหรอก
Plenty of you my love.
อ่ะยังไง
You, you know
ถึงท่อนยัง
ว่าฉันคิดถึงเธอ so pick up the phone Turn me on ที่ I've been through shit Let me see your face You know that I can wait up ใจจะเป็นเสือของเป็น baby ที่
อ่ะไง
ทำอะไร boy you feeling me ก็เราเข้ากันได้มันรักกันดี I'm better than you're my baby ที่
โย
มึงมึงพอละ
เฮ้ยพอแล้วโอ๊ตพอแล้ว
มึงพอละเอ้
เอะ
เย้
ย
มันเป็น
นี่มันอะไรวะเนี่ย
เออ
ชุดนอนครับของผมมันเป็นกางเกงนอนโยกเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันแกว่ง
จริงอ่ะฮะ
กางเกงกันเหรอ
กางเกงมัน
ใช่ใช่
ถึงว่า
หลวม
กางเกงมันหลวม
กางเกงมันหลวมมันจะมีโอกาสแกว่งได้ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แฟรงค์มึงเจอกู
ได้ครับ
<laughs>
มึงเจอกู
เฮ้ยแต่คุณโบ๊ทครับทำไมคุณโบ๊ทหุ่นแบบหุ่นโหดจังเลยอะ
อยากจับปะล่ะ
เออ
<laughs>
ช็อกไปนิดนึงตะกี้ช็อกไปนิดนึง intrusive thought กำลังคิดอยู่ว่ายังไงดีวะ โอ้ ถึงว่าล่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย
เอ้ย ฝามันไม่แน่นเหรอวะเพื่อน
หึ
<laughs>
อยากจับเป้า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้จับ
ฮะ
จับเป้า
เลยเหรอครับมัน
โอ้โห
อยากจับเป้า
ได้เหรอครับพี่ชาย
อยากจับเก่งอยากจับเก่ง
มันจะดีนะพี่ชาย
ที่หลอกดุ
โอ้โห
อยากจับเก่งหลอกดุมาก
โอ้ โห เดี๋ยวให้บีบสองข้างเลย
อยากจับปะอืมอืม
เอ้ย
อยากจับ
พอแล้วพอแล้วอย่า ผมตายได้นะวันนี้ผมจะตายแล้วผมใช้พลังไปหมดแล้วผมยิ้มไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
Thank you เพราะว่า why why เห็นไหลขาวๆนะครับ
หึ เฮ้ยแฟรงค์แฟรงค์ที่ถอดอะไรนะ
หืม
อ้าวเมื่อกี้กูพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
อืม
ครับ
อ้าวแฟรงค์ แฟรงค์ อ่าคุณแฟรงค์อยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่แถวฝั่งธนครับ
โอ้ยเฮียไก่ชิบหายเลยทีนี้